อเตอร์ไมล์ข้างหน้าฉันกินนายขาด
ถังแตกอย่างแกจะที่ไหนมาจ่าย
ถ้างานนี้สำเร็จก็มีจ่าย แค่สองไฟแดงเนี่ยเดิมพันแสน
งานนี้ถ้าทำไม่สำเร็จก็อาจได้ไปเฝ้ายมบาลอยู่แล้ว เอาล้านหนึ่งไปเลย
เออเก๋าดีสรุปล้านหนึ่งปอเตอร์ไมล์
ให้ลุ้นหน่อย
เกิดมาตายครั้งเดียวเอาก็เอา
ว่าไงดอม
จะแข่งหรือจะคุย
คราวนี้อย่าโกงอีกแล้ว
ลืมลืมไปได้
ฟอร์มไม่เปลี่ยนเลยโรมัน
เงินก้อนนี้ครับขอไว้ อดมานานแล้ว
ให้มันยากกว่านี้หน่อยได้ไหมล่ะเพื่อน
ไม่นะ
คราวนี้อย่าหวังดอม
ต้องใจถึงกว่านี้ไบรอัน
นี่โค่นแล้วถล่มเละเลย